สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่พาทุกคนไปเจาะลึกโลกของยานยนต์ทางอากาศและทางบก ทั้งรุ่นใหม่รุ่นหายาก และรุ่นในตำนานวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2025 กับ F5TH Super Tigris รุ่นอัปเกรดขั้นสุดของตระกูล F5 ที่หลายคนรู้จักกันดี F5TH Super Tigris เป็นผลลัพธ์ขององค์การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจากเครื่องบิน F5 ที่เริ่มใช้งานตั้งแต่ทศวรรษที่ 60 โดยในเวอร์ชันล่าสุดนี้ได้รับการปรับปรุงทั้งทางด้านเทคโนโลยี เซ็นเซอร์การรบและระบบอาวุธเพื่อให้ทันสมัยและสามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ได้อย่างไม่แพ้ใคร ในปี 2025 นี้ F5TH ได้ถูกผลิตขึ้นใหม่โดยความร่วมมือระหว่างบริษัทอากาศยานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความสนใจจากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานรายหลักของตระกูล F5 รูปลักษณ์ภายนอกของ F5TH Super Tigris ยังคงเอกลักษณ์เดิมของ F5 เอาไว้แต่มีการเสริมแอโรไดนามิกใหม่ ใช้วัสดุผสมที่เบาแต่แข็งแรงเพิ่มประสิทธิภาพการบินและการบังคับควบคุมให้แม่นยำยิ่งขึ้น ตัวเครื่องสีขาวไข่มุกสะท้อนแสง เพิ่มความทันสมัยและความน่าเกรงขาม หากพูดถึงสมรรถนะ F5TH Super Tigris สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณแมท 1.8 หรือราว 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้กำลังขับสูงถึง 8,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์พร้อมระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และในระยะที่ไกลขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 70% ระบบป้องกันตัวเองก็ถูกเสริมด้วย ECM Electronic Countermeasure รุ่นใหม่และระบบยิงแฟลร์อัตโนมัติ อาวุธที่สามารถติดตั้งได้กับ F5TH Super Tigris นั้นหลากหลายไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศระยะกลาง AIM 120 AMRAAM หรือจรวดนำวิถีระยะใกล้แบบ IR รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบปาเวและจรวดอากาศสู่พื้นชนิดต่างๆ โดยสามารถติดตั้งได้ทั้งใต้ปีกและใต้ลำตัว คอกพิทของ F5TH ถูกออกแบบใหม่หมดใช้จอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ทั้งระบบแสดงผลแบบ Multifunction ที่ใช้งานง่าย พร้อมกับระบบ Helmet Mount Display HMD ที่นักบินสามารถล็อกเป้าหมายเพียงแค่หันศีรษะ ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา F5TH ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนในการดูแลต่ำกว่ารุ่นใหญ่หลายเท่า เนื่องจากใช้เทคโนโลยีที่ได้รับการออกแบบมาให้เปลี่ยนอะไหล่และบำรุงได้อย่างรวดเร็ว ราคาของ F5TH Super Tigris ในปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 28 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง หรือประมาณ 1,000 ล้านบาทไทย โดยขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่สั่งเพิ่ม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับขีดความสามารถที่ได้ สิ่งที่ทำให้ F5TH เป็นที่น่าสนใจคือมันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นและภารกิจลาดตระเวนทางยุทธวิธี นั่นหมายความว่าประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพในหลายบทบาท F5TH คือทางเลือกที่น่าสนใจมาก ประเทศไทยเองก็ได้เปิดเผยข้อมูลว่า อาจมีการสั่งซื้อ F5TH เพิ่มในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อเสริมกำลังฝูงบินแทนเครื่องรุ่นเก่าที่ทยอยปลดประจำการ หากเป็นจริงเราอาจได้เห็นฝูงบินซุปเปอร์ทิกริสของกองทัพอากาศไทยในอีกไม่ช้า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบหรือสะสมโมเดล F5TH Super Tigris ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองในยุคนี้ ไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แต่ยังรวมถึงสมรรถนะที่ครบเครื่อง และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่ารุ่นใหญ่อย่าง F-35 หรือ Eurofighter เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ F5TH Super Tigris ปี 2025 หากชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อไม่พลาดอัปเดตรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปหน้า